โอ้ใส่หมูใส่กัญชาตอนนี้
เออ
ถูกใจมัน
ถ่ายหน้านี่ก็
ถูกใจมันแกล้งลุงไงมันถูกใจมัน ลุงจะแกล้งมั่ง
บ่ได้กินดอก
ใครมีผักผมเอาของตรงนี้ทิ้งนะ
จานฟูจัดนั่นนะ มันกินบ่ได้ละใส่หมูมันข้างหัวหลอก ตำ บ่ได้ละไปสกิดตำนี่ ยายติงก็ห่อจิ สิบ่ได้กินข้าว โอ้ย พักยกนะ ถ้าต้องเบิ้งตลกตรงนี้เบิ้งพญายติงเขาก็หัวเราะแล้วเขาว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ห้ามใครมานะเอาเน็ตมาคนเดียว นั่งหัวเราะทั้งคืนเลยนะ
ห้ามใครมานะเขานะคือเมื่อวานเนี่ยนะภูนะ ภูไม่ต้องมาแล้วนะพรุ่งนี้อ่ะนะ เดี๋ยวลุงคนไปเสือโอ้ตรงนี้ที่สิมวนกันแท้หัวเราะอยู่กากากากอยู่เสือ
ย่างไม่สุกเลย
มันขำอะไรของมันเนี่ย
โอ้ยขนาดย่างบ่สุกแท้ๆนี่ก็ยังขำมายุดกันนี่
ผู้อย่าเอ็ดเพิ่งเอ็ดดิ
พูดนะแม่งตกใจมันก็ยังหัวเราะ หัวหมดวะ มันหิวก้นทุงมายางโก
พี่ภู เราฟังเครื่องตัดหญ้าพังดิ เสียงเครื่องตัดหญ้าพังอ่ะที่มัน